สวัสดีครับ รอบแลง มาบัดนี้ โอ้ย เมนูผัดเผ็ดนกพี่น้อง ผัดเผ็ดนกพะนะว่า ยังไงบ่เห็นนก หน้าตาเป็นไงพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ดนกนะครับ ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ใบกะเพราเยอะแยะเลย หลังจากมาจากหาหมอ <laughs> เฮ็ดกับข้าวกินแล้วครับผม ผัดเผ็ดนกใส่ยอดผักสะเดา พี่น้อง มันขมอำลำจักหน่อย มันออกความขมจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำจะได้สดบาดนี่ โอ้ย ผักใส่บ่ทันได้ปรุงครับ ใส่ยอดสะเดาแทน แก้ให้มันขมๆ จักหน่อย พี่น้อง กดลงๆ จักหน่อย หาแนวกินพี่น้อง หาแนวกิน โอ้ ฮ้อนคักมื้อนี้ ฮ้อนยังมาตกอยู่ ฝนก็ได้ เลือดไหล แหล่อ้อมทีปอ้อมแดน มันยังมาตกอยู่ เป็นไงพี่น้องหน้าตา เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาร้าจักหน่อยครับ โอ้ ใส่หลายมันสิเค็ม ปลาร้าก็ได้ น้ำปลาจักหน่อย ของแท้นี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ของแท้ ขาดบ่ได้ครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย สู้ๆ ผัดเผ็ดนกใส่ยอดผักสะเดา ออกขมๆ จักหน่อย กดลงๆ จักหน่อยพี่น้อง น้ำหยอดลงไป เร่งไฟเอากันนะ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โปะด้วยผักหอม โอ้โห ใส่ลงไป ใบกะเพราพี่น้อง ใบกะเพราขาดบ่ได้ ผัดเผ็ดนกก็ต้องมีนี่ มาเข้ามา มา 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 ผัดเผ็ดนก ผัดเผ็ดนก เป็นไงพี่น้องหน้าตา เอาละ บาดนี้ รอครับแป๊บหนึ่ง ไปลุกขึ้นอยู่นะ เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะ แจ่ว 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 มาบาดพี่น้อง มา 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 โอ้ ขมบาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ประมาณนี้แหละครับผม